ญาติกัน
กับพี่น้องที่เคารพ ท่านผู้ทรงเกียรติทั้งหลายนะครับเมื่อนี้ พบพ้อกับ นายกิติชัยบาลีช่องดีมีสาระอีกวาระหนึ่งนะครับเมื่อนี้ นายกิติชัยบาลี มีโอกาสมาอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ มื้อนี้มา หาหมู่พวกเพื่อนฝูง จริงๆก็ฮู้จักซื้อ สนิทสนมกันมาแต่ว่าจะต้อง ให้หมู่พวกเพื่อนฝูงอ่ะแจ้งซื้อเจ้าของเองให้ FC ได้รับทราบ หมู่พวกเพื่อนฝูงที่รู้จักกันมากก็เคารพนับถือกันก็ขออนุญาตถามซื้อในท่านซื้ออย่างครับ เอาหวัดดีหวัดดี
ซื้อ
FC สวยๆหวัดดี
สวัสดีครับ
หวัดดีแบบนี้ไหม
กับ กับผมนายเสนอนาราพลอดีตกำนันครับ แล้วก็เป็นประธานศูนย์ของชุมชนจังหวัดชัยภูมิครับแล้วก็เป็นอีกหลายๆแนวก็ไล่บ่เบิดดอก
เมื่อ <laughs> กันจะไรไม่ยากพอดที
<laughs> ไล่ไม่ยาวหมดเอาเท่านี้ละ
เมื่อนี้ท่านเสนอผ้ามากินข้าวอยู่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ
เนาะ
แซ่บแซ่บแล้วก็เป็นบรรยากาศที่หนามาเที่ยวพาลูกพาหลานมากิน เนื่องจากว่าร้านอาหารร้านนี้นะครับ เป็นร้านอาหารแบบบ้านๆแล้วก็อยู่ในระบบให้หน้าสวนผสมนะครับ เจ้าของร้านนะครับ ขออนุญาตถามซื้อจักหน่อยซื้ออย่างท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคุณแม่ของผู้จัดการร้านเนาะค่ะเนาะชื่ออารีสุคนธสาครเป็นข้าราชการบำนาญค่ะ
ร้าน เออ ที่ทั้งเบิดอยู่นี่จากไร
ประมาณ5 ไร่ค่ะ
หาไรแล้วก็เพชรร้านอาหารอยู่กลางนี่
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ที่นี่มาน้ำกันทั้งเบิดกะมาสามคน
โอ้
ขออนุญาตถามซื้อ
สวัสดีครับ ธีรศักดิ์ครูศรีรัตน์ครับ
จาก
จากบริษัทปัทมะครับนี่ถือโอกาสมาทำความรู้จักแล้วก็มาเยี่ยมเยียนกับทางท่านกำนันเสนอครับผม
ท่านกำนันเสนอ
ครับผม
นะครับ ว่าที่นี่วกมาถึงทั้งพี่อีกนิดนึง คุณแม่สถานที่ตรงนี้3-4 ไร่เนี่ยพาชมเลยบ่
อ่ะได้ค่ะ
เริ่มจากช่วงนี้ผมประทับใจตรงที่ยานั่งไหมไปเริ่มต้นจากยานั่งครับ
อ๋อค่ะ <laughs> ค่ะเชิญค่ะ
<laughs> ครับครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่เว้าภาษาถนัดเด้อพี่น้องบ่จำเป็นต้องใส่ภาษากลาง ภาษาใส่ภาษาท้องถิ่นนะครับ อันนี้คำว่า แข้งสวยฟ้าใสนี่แปลว่าอย่างไรคุณแม่
ลูกสาวค่ะลูกสาวคนโตชื่อแฟงค่ะ
อ๋อลูกสาวซื้อ
คนเล็กชื่อฟ้า
แป้ง โอเคหมายถึงว่าสองซื้อนี่ลูกสาวสองคน
ฟ้าน้องฟ้าใส ค่ะลูกสาวสองคนค่ะ
โอเคเอาตรงนี้คุณแม่อันปลูกมันโดนปานไหนเนี่ย
โดนแล้วค่ะ
อันนี้เขาเอื้อนว่า
ยานางค่ะ
อย่านางใส่กับซุปหน่อไม้ใส่กับแกงหน่อไม้
ค่ะ
โอ้ขึ้น ถึงหลังคาก็สิบ่เต็มบ่นี่
ค่ะ อันนี้ตัดแต่งไว้เรื่อยค่ะ
ตัดแต่งไว้เรื่อย
ค่ะบ่ตัดแต่งไว้เรื่อยมันก็จะพุ่มใหญ่กว่านี้
อ๋อทั้งนี้เป็นตรงนี้เป็นสถานที่นั่งเล่น
ค่ะสถานที่นั่งนี่
น้องน้ำนี่เป็นน้องน้ำที่เจ้าของขุดเองเนาะ
ค่ะคุณเองมาโดนแล้วค่ะ
ขุดเองมาโดนตอนนี้น้องน้ำเขาได้ปล่อยป่าบ่
แต่เก่าค่ะ ปล่อยแล้วน้ำท่วมมังหันมันไปเบิดแล้วค่ะ
ไปเบิด เออเอาบ่เป็นหยังน้ำท่วม
ค่ะ
อันน้ำอยู่ใกล้ๆนี่เป็นเขาเอิ้นว่าน้ำอีหยัง
น้ำพรมค่ะแม่น้ำพรม
ห้วยน้ำพรมที่เขาเจ้าสร้างเขื่อน
ค่ะแม่น้ำพรม
จุฬา
ลำน้ำพรมที่เขื่อนจุฬาภรณ์นะคะ
โอเค
เขาจะลงมา
เอายางไปเบิ่งถ้าวีหลังนั่นเขาเอิ้นว่าอีหยังนั่น
ค่ะ นั่นจะเป็นศาลาพักผ่อน ส่วนโตค่ะ
เป็น
ลูกๆหลานๆเข้ามาเขาก็จะมา
เอา ย่ำลูกๆหลานๆมาก็สิมาเยี่ยมชม
ฟังนี่ค่ะ ค่ะ มาเยี่ยมชมมา
ตรงนี้ นั่งอยู่หันเป็นลูกหลานบ่นั่น
นะ ค่ะแม่นค่ะแม่นลูกหลาน
ขออนุญาตโพสต์เบิ่ง ขออนุญาตโพสต์โอ้เป็นลูกสาวทั้งสองคนนี่เนาะ
ลูกสาวก็ได้อยู่นี่ค่ะ
เขาอยู่ไสเนี่ย
อันนี้มิตรหลานลูกสาวคนเล็กออกไปเมื่อกี้นะคะออกไปเอาป้ายค่ะ
อ๋อผู้ชายเด้นั่น
ผู้ชายนี่หลานเคยค่ะ
อันนี้หลานเขย
นี่หลานชาย
โอเค
ค่ะ
ทั้งสามคนอยู่หันหวัดดี FC ได้ปะ
อ้าวสวัสดีเลยลูก
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆที่หวัดดี FC คุณอันนี้เป็นคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
โอเคครับผมเอาห้อยางคุณแม่ผ้ายางเบิงไปเรื่อยๆสวนต่างๆทั้งเบิด
ค่ะ ส่วนต่างๆกับซึ่งเบิดฝีมือคุณพ่อเป็นผู้จัดค่ะ
สวน อันนี้เป็น คุณพ่อเป็นคนจัดเอง
ค่ะคุณพ่อจัดเองค่ะ
ปาดโธคุณพ่อผมเป็นคนธรรมดาสามารถจัดสวนได้เดี๋ยวขอ ภาพให้ FC เห็นจังน้อยก่อนคนเก่ง อันนี้คนเก่งคนเก่งขออนุญาตถามซื้อคนเก่งเนี่ยซื้ออย่างน้อ
ยก ผู้กองโตดครับ
ผู้กองโตด
เออนั่นแหละ
ซื้อจริงเด้ซื้อจริง
ธงชัยครับธงชัยสุคนธสาคร
โอเคครับผมขอบคุณหลายๆเด้อัที่ให้โอกาส
คร บครับ ใต้ขวนะเด้อไปใต้ขวนะธนักว่า
ถ่ายทำ โอเคไปใต้ขัวคำพ้อง โอเคเดี๋ยวให้คุณแม่ผ้ายางชมอันนี้ต้นไส้เนาะ
ค่ะ
อ๋อโถอีกจะน้อยก็เป็นโฮมไส้สวยเอาคุณแม่เดินไปเลยตรงไหนจะพาชม
ค่ะ
ไปเรื่อยๆ ก็สำหรับคลิปนี้ มื้ออื่นเช้า ประมาณ7 โมงก็จะออกอากาศเด้อคุณแม่เด้อ
ค่ะ
บักม่วงนี่เป็นบักม่วงอีหยังนี่
อันนี้เป็นมหาชนกค่ะมันจะมีหลายพันธุ์ค่ะหลายสายพันธุ์ค่ะ
มหาชนก มีหลายพันธุ์
อันนั้นจะเป็นเขียวใหญ่
เป็นเขียวใหญ่
แล้วก็ด้านนู้นหลังครัวเนี่ยจะเป็น น้ำดอกไม้ค่ะ
น้ำดอกไม้
ค่ะ
อันนี้ต้นหมากนี่เขาปลูกบ่นี่
ปลูกค่ะ
อ๋ออันหน่วยเขาได้ขายบ่หรือว่าให้ผู้เฒ่าไป
หน่วยกับขายกับมีแล้วก็ให้ไปซื้อๆกับมีค่ะ
ให้ผู้เฒ่าผู้แก่มา
ค่ะ
ครับพี่น้องเบิ้งกำลังออกหน่วยครับ
ค่ะ
กำลังออกหน่วยบักหลายครับ โอ้นี่น้ำนี่เขาใส่น้ำแบบ
ใช้น้ำมาบาดาลที่ปั๊มขึ้นมาค่ะ
ปั๊มขึ้นเขาเจาะบาดาลเอง
เจาะบาดาลเองค่ะ
บ่ได้เกี่ยวกับน้ำ ในทงในทาเขาสามารถใส่น้ำของเขาเอง
อ่า ค่ะ
อันนี้เป็นสวนยอม
อันนี้สวนยมฝีมือคุณพ่อเราสิจัด
อีหยังนี่ โอ๊ก
นั่นบัวค่ะ
อ๋อคุณพ่อเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ป้าเราเป็นคนหัวสมัยใหม่เติบโตเนี่ย
ค่ะ
เบิ้งพี่น้องครับสวนยอมที่เราเห็ด ให้พี่น้องเบิ้งชัดๆเลยนี่คือสวนยอมนะครับ
ไอ้บริเวณนี้เราแต่งเองเบิดค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นร้านอาหาร
ค่ะค่ะ
ร้านอาหารตามสั่งนะครับ
มีร้านกาแฟค่ะ
ที่เป็นร้านกาแฟแล้วก็มีอาหารตามสั่งนะครับ สถานที่ตรงนี้ เราเป็นคนจัดเองนะครับ คุณพ่อนะครับ โอ้ ใส่ได้ใส่ได้นะครับทั้งเบิดพุ่น นะครับ ไปเรื่อยๆคุณแม่ มีหลายสิ่งหลายอย่างครับบ่ว่าสิเป็น อันนี้ต้นหยังนั่นนี่มักชมพู่มันบ่นี่
อันนี้ชมพู่ค่ะ
ชมพู่นี่เขาปลูกนั้นเป็นหน่วยจากเทือไป
เป็นทุกปีค่ะ
เป็นทุกปีเป็นแล้ว
ค่ะ เป็นแล้ว
หน่วย
ปีที่แล้วก็ดกดกลูกค้ามาก็เก็บกินได้ค่ะ
หน่วย โอ้ลูกค้ามาเก็บกินได้นะครับสำหรับต้นอันชมพู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะทั้งนั้นก็จะเป็นส้มโอค่ะ
ครับผม เมื่อเห็นแล้วประทับใจ พ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพครับ เป็นร้านอาหารแบบบ้านๆแต่ว่า อุดมไปด้วยสิ่งปลูกสร้างอันนี้เป็นมะละกอ
มะละกอพันเตี้ยค่ะ
ยี่ห้ออย่างเนี่ย หืม
พันเตี้ยค่ะ
พันเตี้ย
ค่ะ
โอ้ปลูกหลายต้นอยู่ตัวนี้เนาะทั้งเบิดจากต้นวะ คาดว่า
ประมาณสัก20กว่าต้นเลยค่ะ
20กว่าต้นเนี่ยเขาปลูกโดนปานใดจะได้เก็บหน่วยกิน
อ๋อ ประมาณสัก3 เดือนก็ได้
อ๋อ3 เดือนก็ได้นั่นแล้วนะครับ
ค่ะ
พี่น้องต้องเหนือจากอันนี้แหละก็ยังมีกล้วยให้พี่น้องเบิ่งครับกำลัง นะครับ ปีคือบ่ตัด
ค่ะมันก็มีส้มโอ
<laughs> อันนี้สมโอเนาะ
ค่ะ
สาเหตุที่หลายๆคนที่ตามที่ผมไปทายเนี่ยว่ากล้วยนี่เวลาออกนะบ่ค่อยตัดปีเหตุผลมันมาจังไดครับ
บ่ แม่นเพราะมาอย่างนะคะคือตอนนี้บ่ค่อยมีเวลาเข้ามา
ที่
ดูแลค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็สิเฮ็ดอยู่แต่ร้าน
อ๋อก็เลยบ่มีเวลามาตัดไอ้นั่นมัน
บ่มีเวลามาตัดอันนั้นมัน้
โอ ผมก็บ่ได้ถามจากเทือนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นหมักส้มโอนะครับ
ค่ะ
หมักส้มโออ่ะพี่น้องย่างไปต้นนี้ก็เป็นบักพร้าว
ค่ะ
พร้าวนี่เป็นบักพร้าวหยังเนี่ย
ข้าวน้ำหอมค่ะ ข้าวน้ำหอม
อ๋อบักพร้าวน้ำหอม
ค่ะ
ต้นต่ำๆหนึ่งต้นนี่
ค่ะ
ครับก็หลายต้นอยู่ครับ ต้นบักพร้าวน้ำหอมเพิ่น นะครับ นี่ครับ เป็นหน่วยดกอยู่นะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งต้นบักพร้าวน้ำหอม นี่ครับคุณ นะครับบ่อึดบ่อยาก อันนี้หน้านี่มันของเจ้าของบ่คุณแม่
บ่ค่ะนานี่เป็นนาของกำนันค่ะติดกัน
ของกำนันที่มากินข้าวนี่บ่
บ่ค่ะกำนันกำนันตำบลนี่ค่ะ
หรืออีกกำนันหนึ่ง โอเคติดกันนะครับ เอาย่างไปเบิงคุณครับมาเบิงสวนกล้วย เราพาเบิง สวนกล้วยสวนส้มโอ
พอดี น้ำท่วมไปมันก็เลยโทรมไปต้นกล้วย
ต้นนี้นี่ต้นบักต้องบ่หรือต้นหยังนี่
ค่ะแม่น
โอ้น้ำท่วมมันก็เลย
อันนี้มันผ่านไปเดี๋ยวมันก็นั่นมันสิออกดอก
มันก็ขึ้นมาคือเก่านะครับ
ค่ะ
โอ้นี่บักต้องก็มี อุดมสมบูรณ์ทั้งเหมือนโอ้บักพร้าวหลายต้นอยู่ตัวเนี่ย
ค่ะ
ว่ามันมีแต่ต้นช่วงที่ท้ายอ้อมสามันต้นในบักพร้าว
ทางด้านนั้นที่เลยหลังศาลาเนี่ยกำลังปลูกค่ะต้นมะพร้าวก็ประมาณ 40ต้นค่ะ
ต้นบักพร้าวน้ำหอมคือกัน โอเคครับ อันนี้บักต้องนี่พันธุ์หยังบุญ
ปุยไฟค่ะ
อ๋อพันธุ์ปุยฝ้าย เอาใส่ได้ ตรงที่บักม่วง
อันนี้ก็จะเป็นไหนมะยงชิด
นี่มะยมชิด
มะยงชิดเงาะ ค่ะ
เงาะท่านเป็นมวยไป
เป็นค่ะ
เงาะก็เป็นแล้วมะยมชิดเด้
ค่ะ มะยงชิดก็เป็นค่ะเป็นมาหลายปีแล้วค่ะหลาย
เป็นแล้วโอเคนะครับโอ้หลายสิ่งหลายอย่างครับไม่ผลในสวนตรงนี้ นะครับพี่น้องเขามานาเป็นผลไม้นี่เขาก็กินอาหารกินกาแฟ แล้วก็ย่างอ้อมเบิงสวนนะครับ เขาสามารถเบิงได้ตลอดเวลานะครับร้านอาหารนี่เขาจะเปิดจากทุ่มโอ้จังโมงฮอดจากโมงเนี่ย
เปิด 8 โมงเช้าถึง5 โมงแลงค่ะ
จาก8 โมงเช้าฮอด5 โมงแลง
ค่ะ
แขกก็มาประจำ
ค่ะ
นะครับมาอุดหนุน ก็ห่างจากที่ว่าการอำเภอนี่
ประมาณ ไม่ถึง2 กิโลประมาณ 2 กิโลเนี่ยแหละค่ะจากที่ว่าการอำเภอประมาณ2
ไม่ถึง
กิโล
เอาคุณแม่บอกอีกได้บ่ว่าอยู่บ้านหยังตำบลหยังอำเภอหยัง
ค่ะ ค่ะ อันนี้ร้านฟ้าคาเฟ่เนี่ยจะอยู่ตั้งอยู่ที่ บ้านโนนตุ่นค่ะตำบลกุดเลาะอำเภอเกษตรสมบูรณ์ค่ะจังหวัดชัยภูมิค่ะ
จังหวัดชัยภูมิ พี่น้อง FC ผ่านมาทั้งพี่อยากสิมากินอาหารคือสอบถามผู้ใดเขาหูจักเบิ้ลในอำเภอนี่แม่นบ่
ค่ะร้านฟ้าค่ะ
ร้านฟ้าอาหารตามสั่งร้านกาแฟ
ค่ะ ค่ะ
สามารถมารับท่านได้นะครับ
พวกขนมพวกเค้กทำเองค่ะ
โอเคครับเอาไปทางพี่ต่อ นะครับไปทางพี่อันนี้ก็ต้น เขาเรียกว่าต้นหมากเนาะ
มาค่ะ
โอ้มันหน่วยสุกนี่แปลว่าบ่ได้เก็บจะเทื่อถึง
ค่ะบ่ได้เก็บค่ะมันสูงมัน
มันเละบ่ได้ขึ้นเอา
ค่ะ
นี่ครับหน่วยสูงให้พี่ให้น้องเมืองหน่วยแดกจริงๆอยู่
ค่ะ
นะครับ ด้านหน้าเป็นที่ดินของเฮาปะ
ดำนาพอค่ะเป็นของญาติญาติกัน
ของญาติๆกันแต่ของเฮาเฉพาะช่วงที่ปลูก
เฉพาะช่วงที่ปลูกที่ในรั้วนี่ค่ะ
ไร่นาสวนผสม
ค่ะ
เอาเชิญขับยางไปเรื่อยๆนะครับให้ FC เบิ้งนะครับ
ค่ะ
ร้านอาหารตรงนี้สถานที่จอดรถกว้างขวางครับให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับมาได้เลย พาลูกพาหลานมาเที่ยวมากินกาแฟมากินข้าว นะครับ มาได้ตลอดเวลา
อันนี้ก็จะแก้วมังกรปลูกตามรั้วค่ะ
โอ้แก้วมังกรนี่ปลูกน้ำหัว
ค่ะ
นาออกหน่วยมันก็ออกเยอะแยะ
ออกค่ะ
อันนี้เป็นแก้วมังกรนะครับ ครับ โอเคครับ พี่น้องผ่านไป นะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่ว่าหลายที่สุดก็คือบักม่วง หลายที่สุดคือบักม่วงนะครับหน้าบักม่วงก็สิบดย่อยย่ำยางอยู่บ่
ย่อยอยู่ค่ะ
โอเคโอ
แล้วก็
้
บ่ทันได้ขายค่ะมีแต่แจกลูกค้า
มีแต่แค่ลูกค้ามาเก็บกิน
ค่ะ ค่ะ
เขาบ่ได้ขาย
บ่ได้ขาย
ลูกค้าที่เขาจะมากินข้าวกินน้ำ
ค่ะมากินข้าวกินน้ำบ่ได้
เพิ่นก็หาเก็บกินได้เลยเขาก็บ่ได้แพง
ค่ะเฮาก็บ่ได้แพงค่ะ
พวก ผลไม้ต่างๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นป้ากล้วย ครับป้ากล้วยเอาขึ้นไปเทิงพี่คุณแม่
ค่ะ
ขึ้นไปเทิงพี่
ถึงว่า ค่ะ
ขึ้นไปเทิงพี่ แล้วก็เข้าไปจบคลิปอยู่หม่องเก่า
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่จอดรถได้ให้กันนะครับ
ค่ะ
FC ที่มากินข้าว ที่มาเที่ยวก็มาได้นะครับช่วงนี้เป็นบ้านน้อย เป็นเห็ดนาฮักนะครับ นาฮักนาเที่ยว อันนี้ไม่นี่อย่างนี่ผมเห็นคนปลูกหลายอยู่นี่
อันนี้ข้าวฤาษีค่ะ
เอามันจะเกิดของมันเองยังสิ
ค่ะก็เฮามาผาดไว้มันก็เกิดเฮาหดน้ำมันแน่
อ๋อโอเคครับผม ครับกลับไปตรงนั้น ครับ โอ้ พี่ครับหน่วย เยอะแยะเลยครับ นี่หอดอกนั่นนะครับ จบคลิปหยุดมองนี้
โอ้อาจารย์อาลีดวงดีมือเนี่ย
นะครับ ครับผม
เดี๋ยวเขาทำเสร็จแล้วเขาจะส่งใน YouTube ให้ดูโอ้ได้ออกยูทูบเบอร์เลย
ก็ อีกรอบก่อนที่จะจบสุดท้ายปลายคลิปนะครับ ขออนุญาตทั้งเบิร์ดทั้งสี่ท่านอยู่ทั้งนี้ แนะนำซื้ออีกรอบหนึ่งเพื่อ FC สิได้จำง่ายๆนะครับ คุณแม่ชื่อว่า
ค่ะ อารีสุคนทสาครค่ะ
บ้าน
บ้านโนนตุนหมู่7ตำบลกุเลาะอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิค่ะ
พี่น้องมากกับพ่อตลอดเวลามากินอาหารอยู่นี่
ค่ะ ค่ะ
อ้าวทั้งพี่เป็นทีมงานเดียวกันครับ
สวัสดีครับธีรศักดิ์ครูศรีรัตน์นะครับ จากบริษัทปัทมะครับผม ครับผมกรุงเทพครับผม
โอเคครับฝั่งทางด้านนี้ครับ
สวัสดีครับกับผมเสนอนาราพลประธานศูนย์เขาชุมชนจังหวัดชัยภูมิครับ
โอเคครับผม
สวัสดีครับผมประเสริฐติต้าวิชัยครับ พอดีมาเป็นเซลล์ดูแลภาคอีสานครับ
โอเคครับผม
ครับจากบริษัทปัทมะครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับพี่น้องเห็นแล้วก็ติดใจชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อสำหรับ ผู้ขาเจ้าของช่องก็ขอกล่าวคำว่า
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
สวัสดีค่
ับ
บสวัสดีครับ
ะ
โอเคครับ คุณแม่มี